คนที่จะรักคุณจากนี้และตลอดไปเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดอะซันพลังงานของคนธาตุไฟ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เอาจริงเอาจัง มีความหนักแน่น มีความมั่นคง ร่าเริงสดใสนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เป็นเหมือนกับพ่อไมโครเวฟ เป็นแม่ไมโครเวฟมากๆ มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน มีความจริงใจ มีความหนักแน่น มีความร่าเริง มีความสดใส ในขณะเดียวกันก็มีความคิดถึง มีความห่วงใยที่อยู่ในหัวใจเหมือนกัน หากว่าเป็นความรัก อาจจะเป็นรักทางไกล รักต่างวัย มีความคิดถึง มีความอยากเจอนะคะ มีความหึง มีความหวง มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะรักคุณนะคะ ต่อจากนี้และตลอดไปเขาคือใครนะคะ แปดดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลม สามดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ เคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักมาก่อนนะคะ เข็ดกลัวกับความรัก ขังตัวเองไว้กับความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนมั่นคง รักใครรักจริง เป็นคนที่สู้ไม่ถอยคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนคนหนึ่ง เป็นคนที่โรแมนติกมากๆ แต่อาจจะเคยพบเจอกับความผิดหวังความเสียใจมาก่อน ก็เลยทำให้ขังตัวเองไว้กับความกลัว กับความไม่กล้า เข็ดกับความรัก จนได้มาพบมาเจอกับคุณ คุณเปิดหัวใจของเขาอีกครั้ง ให้ความกล้า ให้ความมั่นใจกับเขา ให้เขากล้าพอที่จะก้าวออกมาจาก safe zone หรือว่า comfort zone ของเขานั่นเองนะคะ เรามาดูเหตุผลในใจของเขากันว่าทำไมเขาถึงจะรักคุณจากนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะ เพราะอะไรนะคะ ความชัดเจนของคุณ ความตั้งใจของคุณ ความเด็ดขาดของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เข้ามาปลดล็อก แก้ไขปัญหาความกลัวที่อยู่ในใจของเขาก็ได้ เขาอยู่กับความมืดมน ความมืดบอด ความกลัว ในความรักกับการเสียใจกับความผิดหวัง คุณคือคนที่มาปลดล็อกกุญแจที่อยู่ในหัวใจของเขาให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปพูดคุยเปิดใจกันได้ทุกเรื่อง หรือว่าอาจจะหมายถึงความชัดเจนที่คุณให้นะคะ ไม่ได้คบกันแบบลับๆแบบเลื่อนลอย แต่ว่ามีพาไปแนะนำให้คนใกล้ตัวคนรอบตัวรู้จักด้วยนะคะ รู้สึกว่าคลิกกันนะคะ รู้สึกว่าไว้ใจได้เชื่อใจได้นะคะ พูดคุยกันถูกคอเป็น The Magician ผู้ที่หยั่งรู้ฟ้าดินเป็นเหมือนสวรรค์นำพาโชคชะตานำพานะคะ คู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอกันนะคะ เป็นความรัก เป็นคนรัก เป็นความสุข เป็นความสมหวังนะคะ ทำให้เขากล้าที่จะมีความรักอีกครั้ง ทำให้เขากลับมาเชื่อมั่นในความรักอีกครั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นความอ่อนโยน เป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นในหัวใจ รู้สึกเหมือนว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่ เหมือนเป็นด้ายแดงที่ผูกกันไว้แล้วก็มาเจอกันในตอนที่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคนนั่นเองนะคะ เคยผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ จมอยู่กับความกลัวความเข็ดกลัวกับความรักความผิดหวังความหลอกลวงจนได้มาพบมาเจอกับคุณ คนที่เปิดหัวใจของเขาอีกครั้งให้เขาได้มั่นใจแล้วก็กล้าพอที่จะออกมาจากโลกมืดโลกของความกลัวจาก comfort zone จาก safe zone ของเขา เปิดใจพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่โกหก ไม่ซ่อนเร้น ไม่มีอะไรที่ปิดบัง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจ หรือว่าไม่ปิดบังต่อคนใกล้ตัวคนรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดเผย เปิดใจแล้วก็มีความยุติธรรมต่อกัน มีความซื่อสัตย์ต่อกันนั่นเองนะคะ พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง เปิดใจกันได้ทุกเรื่อง เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกเขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ความอ่อนโยน ความสุข แล้วก็ความรัก เขารู้สึกว่าเขาได้พบเจอกับคนที่ใช่ คนที่เขาตามหา คนที่เกิดมาเพื่อเป็นคู่กับเขา แล้วก็เติมเต็มชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เขาถึงมั่นใจแล้วก็ตั้งใจมากๆที่จะรักคุณนะคะ ในตอนนี้แล้วก็ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์เลยนั่นเองนะคะ